เดี๋ยวมือก็คุยจะ เพื่อนเนี่ยมีเงินเลย
โยนน้องเบลเออน้องฟ้าใส น้องนี่อยู่ดาวดาวคาเลยสะใส่รวมใส่รวมกันได้เลยนะ
เอามือคนคนน้ำก่อน
สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกทุกท่านเลยนะครับ กลับมาพบกับผมจินดา Channel เช่นเคยนะครับผม วันนี้เนี่ย ผมก็จะพาพี่ๆเนี่ยมาซ่อมเล้าหมูกันนะ ก็หมูเนี่ยผมได้มาแบบกระทันหันนะ ก็คือเถ้าแก่เก่าผมเนี่ย อ่าเอามาให้ผมตั้งแต่เมื่อคืนนะนะ มาแบบกระทันหันเลย อ่า วันนี้ผมก็จะมาซ่อมเล้าหมูแล้วก็เดี๋ยว เย็นๆหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีเด็กๆเนี่ยมาช่วยให้อาหารหมูแล้วก็มาช่วยผมทำความสะอาดบริเวณรอบๆคอกนะ ก็เดี๋ยวจะชวนน้องมีบุญแล้วก็ น้องกอลัมน้องกอลัมมาดูหมูเป็นครั้งแรกนะ หมู ที่ผมได้มาก็อาจจะเป็นหมูแคระนะแต่ตัวเริ่มใหญ่แล้วแหละนี่ นี่ครับนี่เดี๋ยวจะพาน้องล่ำเนี่ยมาด้วยนะครับแล้วก็พาน้องมีบุญมาด้วยนะมาทำความรู้จักกันนะครับผม นี่นะพี่ๆตัวเริ่มใหญ่นะ เปาเปา นี่เจ้าเปาก็มาอยู่นี่แล้วนะครับผม บรรยากาศวันนี้ สดชื่นมากๆเลยนะ แจ่มใสมาก ตอนแรกกะว่าจะไปเลี้ยงที่ไร่นะคะผมไร่ก็น้ำจะสะดวกสบายกว่าทีนี้เนี่ยมันต้องสร้างเพิ่มอะไรหลายๆอย่างนะคะผมก็เลยกะว่าเอาที่เดิมเลยนะ ก็แค่รีโนเวทใหม่แค่นั้นเองครับก็จะหมดไม่เยอะนะ แต่มันจะลำบากตรงที่น้ำเนี่ยครับน้ำก็มาอาทิตย์ละครั้งนะครับผม ช่วงนี้ น้ำมาแค่อาทิตย์ละครั้งนะ ทุเรียนยังพอรอดอยู่บ้างนะครับผม เริ่มโตแล้ว แล้วก็มีเงาะต้นเงาะ อันนี้ก็ยังพอรอดอยู่นะครับ มีใบ ชะอมชะอมที่ พี เอฟ ซี ส่งมานะครับผม นี่ เริ่มโตแล้วนะ นี่ผมปลูกตรงนี้ไล่ไปเลย เดี๋ยวจะต้องตัดยอดกิ่งอีกนะครับผม ดูแบบนี้พ่อก็ทำความสะอาดไปเรียบร้อยแล้วนะ นี่ต้นยูคา มีรอดบ้างไม่รอดบ้างนะครับผมนี่ตัว นี่ก็ปลูกใกล้บ้านก็จะเริ่มโตละ บรรยากาศวันนี้ถือว่าไม่ร้อนเกินไปนะครับผม แล้วก็ที่เคยให้หมูกินนะ ก็ นี่น่าจะเป็นพันธุ์แขแขกนวลดำนะครับผมนี่ ลูกยาว นี่ แล้วก็แขกนวลดำเนินนะครับ นี่แล้วก็มะละกอกลม ขึ้นดีมากๆขึ้นสวยมากเลยนะ นี่ดอก ดอกหางช้างนะ หมดฤดูกาลแล้วนะครับผม เหี่ยวแห้งหมดละ ปีนี้ถือว่าขึ้นหลายช่อมากๆนะปกติทุกๆปีที่ขึ้นอ่ะจะขึ้นน้อยมาก บางปีก็ไม่ขึ้นบางปีก็ขึ้นแค่ช่อสองช่อแต่ปีนี้ขึ้นแบบสี่ห้าช่อเลยนะ บ้านพี่ตั๊กเขายังสมบูรณ์แบบอยู่นะป้าสนาเนี่ยก็มาอยู่บ้างไม่มาอยู่บ้างนะ นี่ เพราะแกไม่อยากไปไปมามา แกกลัวแบบว่า ต้องมีคนคอยรับคอยส่งแกกลัวแบบเออเราลำบากอะไรเงี้ยแกก็มานานๆทีนะคะผม นี่ นี่ก็จะล่มมากๆเลยมีต้นมะม่วง บังแดดนะครับ เจ้าเปาไปนู่นละ จะลงเล่นน้ำตรงบ่อปลาแล้วนะครับ เพราะว่า น้ำที่นี่ไม่ค่อยมีนะ แกนี่จะแอบไปเล่นน้ำบ่อปลาทุกทีเลย อยู่ได้ก็ อยู่ได้ก็อยู่ตัวเดียวนะบางทีแม่ผมก็ขึ้นมานอนนี่นะ บางทีป้าวัฒนาก็ไม่อยู่นะครับผม เดี๋ยวผมเนี่ย จะเริ่มช่วยพ่อผมนะ ช่วยเคลียร์แล้วก็รื้อต้นเสาเนี่ยทิ้งนะเพราะต้องทำใหม่หมดเลยนะครับผมก็เดี๋ยวก่ออิฐ ก่ออิฐข้างๆอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะช่วยพ่อผมแล้วนะครับ
โลดนะ นั่นน่ะนั่น โลดยัง
เดี๋ยวมือก็คุยจ้ะ
ไม่โลดยังเหรอ
กูเพื่อนเลย มีอย่างไรอ่ะ
ไม่โลดยัง ไม่ใช่
อุ้ยตัวฉัน
คนขนมเหรอ
เห็นอ่ะ
ไม่ใช่
เอ๊ะ
คนขน
อ่ะ
พี่เดี๋ยวเอามาแล้ว
ม พูดเหรอ
เอามาแล้ว
ยังไงก็ต้องเปิดเลยน้อง
พูดอะไร
อืม
อ้อมมาอะไร
ไอ้อยู่ที่เราอ่ะที่ที่เราซื้อตัวนี้อันนั้นเลย
เชียร์
เชียร์เชียร์เชียร์
ไม่ น้ำเหรอ
อยู่ห้องอยู่คนละที่
แล้วแต่แล้วแต่
เข้าไป
มานี่
เอ๊ะ
พี่ก็พี่เ
ไอเด่น
ตอนนี้มีเพิ่มเปล่า
เออมีเพิ่ม
ดี๋ยวเพิ่งกัด
พูดแล้วเหรอ
ให้ลึกอีกหน่อยนะ
อืม
ชอบ
เอ๊ะ
nó khai nó sao để cái này y nó lòng ở đây cái nó lại à
ไม่ชูเหรอ
ờ
ให้อ๋อโอเค
เอเดน ต่อ
เด็กคนนั้นจะแย่หนุพ่อคุยนั่นแหละ
อ่า
นี่เนี่ยอยู่
โอ้ยคือดูสิอ่ะ
ฮะ
ข้าก่อนเชื่ออ่ะ
อืม
เบิร์ด
ไม่ไม่เอาไม่เอาเลย
อาเต้เนี่ยค่อยช่วยช่วยคุย
ต่อ
พี่เจ
ถ้าเต้เนี่ยซุยลองทาง
เออ
ก็คือเคยแบบ
มีอีเด้อซุย
นี่น้องมอสมาช่วยนะเริ่มดีขึ้นละ เป็นไข้มาวันสองวันแล้วนะครับผม เห็นผมทำงานก็เลยลุกขึ้นมาช่วยนะ เยอะนะมอสนวัดดีพีเอฟซีเลย
สวัสดีครับผม
แกเริ่มดีขึ้นละแกไม่สบายมาวันสองวันละ เห็นผมมาทำงานก็เลยมาช่วยนะ อาการเริ่มดีขึ้นแล้วใช่ไหม
ครับ
นี่เดี๋ยวเราจะ ขุดเสาใหม่ทั้งสี่ต้นเลยนะขุดแบบขุดลึกๆไปเลยเดี๋ยวเราใช้เสาไม้นะ ได้หนึ่งข้อศอกอย่าง
หืม
ได้หนึ่งข้อศอกเลยข้อมือยังอะ
เนาะ
ต้องขุดอีกลึกเลยนะ เดี๋ยวมูนอนเนี่ยก็เบื่อท่อไปทันได้อยู่ ขุดทั้งสี่สี่เสานะ นี่พอทำ
嗯，打这个人们打从老起来，
เป็น นี่ ทำเป็น รอบๆนะคะผม
มัน打从老起来。开始是个，เอเชียไป
วิทน้ำออกกันครับผม เดี๋ยวผมก็จะรีบๆทำนะ เดี๋ยวทำตอนใกล้เสร็จทีเดียวตอนเดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ดูตอนที่เด็กๆเนี่ยมาช่วยกันนะครับผม
ได้ยังได้ยัง ได้เหรอ
ตอนนี้คอกหมูเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมนี่ ก็ใช้เวลาเกือบวันเต็มๆนะ ทำตั้งแต่เก้าโมงครึ่งจนถึงประมาณสี่โมงครึ่งนะครับผมก็เพิ่งจะเสร็จไปนะ น้องมอสก็ลงไปหาแม่นะ ลงไปหาป้าเคนะครับผม นี่เสร็จละ ก็ทำแบบ แบบกระทัดรัดนะครับผม งบไม่บานปลายนะครับผมนี่ ดูเหมือนจะง่ายนะพี่ๆดูเหมือนจะทำแป๊บเดียวนะ แต่เราทำทีใช้เวลาเกือบวันเลยนะครับผมนี่ หลังคุณหลังคาพร้อมนะ เดี๋ยวเด็กๆเนี่ยผมว่า เดี๋ยวผมจะให้มาดูหมูในวันพรุ่งนี้นะ มาช่วยให้อาหารหมูแล้วก็พาเด็กๆทั้งสองคนเนี่ยมาทำความรู้จักกันให้มากขึ้นนะครับผม กะว่าตอนแรกว่า น่าจะเสร็จบ่ายสองบ่ายสามนะแต่เนี่ยมันเสร็จจนเย็นเลยนะ แล้วก็อีกอย่างเนี่ยฝนก็ตกด้วยด้านล่างอ่ะ ด้านล่างที่ไร่ที่แม่ผมอยู่ฝนตกหนักเลยครับผม ส่วนที่บ้านเนี่ยก็จะตกไม่เยอะเท่าไหร่นะตกแค่ปล่อยๆนะครับผมนี่ พอแค่ดินชุ่มเท่านั้นนะ นี่ครับพี่ๆ ตกแต่ตกน้อยๆนะ บริเวณรอบๆก็ทำความสะอาดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม นี่ฝนก็ยังตกปล่อยๆอยู่บ้าง เดี๋ยวผมก็ ทำช่วยพ่อทำข้าวหมูเสร็จละเดี๋ยวผมก็จะไปล้างไม้ล้างมือก็เดี๋ยวเตรียมตัวทำกับข้าวต่อเลยนะครับผมเดี๋ยวพรุ่งนี้จะพาเด็กๆเนี่ยมาทำความรู้จักกันนะครับผมเดี๋ยวไว้รับชมกันในวันพรุ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวผมจะต่อคลิปในวันพรุ่งนี้เลยนะ วันนี้ผมทำเสร็จละเดี๋ยวผมก็จะเตรียมกับข้าวให้สำหรับเด็กๆแล้วนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวผมนะจะไปรับวาสนาเนี่ยมาทานข้าวที่บ้านด้วยนะครับ ก็เย็นแล้วนะครับผม ก็ น้องมีบุญแล้วก็ น้องอ่ะน้องน้องกอลัมเนี่ยไม่ได้มาเลยนะครับผมน้องกอลัมเนี่ยก็คือยังไม่ได้มาเที่ยวหาน้องเบ็ดนะก็เลย ยังไม่เจอนะครับผมส่วนน้องมีบุญเนี่ยก็ยังไม่กลับมาจากที่ทำงานนะผมคาดว่าน่าจะนอน ที่ทำงานเลยนะครับผมไม่น่าจะได้ไปกลับนะครับผม นี่แต่วันนี้เนี่ยน้องฟ้าใสอยู่นะน้องฟ้าใสขึ้นมาเที่ยวหาผมเนี่ยนะ นี่เลยน้องฟ้าใสก็ไม่ได้เจอ พี เอฟ ซี หลายท่านนะไม่ได้เจอน้องฟ้าใสเนี่ยค่อนข้างที่จะนานนะนี่ก็เริ่มโตเป็นสาวละ นี่ นี่น้องฟ้าใสน้องฟ้าใสก็จะ ช่วยผมนะให้อาหารหมูนะครับผมโยนนัมเบอร์ พี เอฟ ซี เลย
สวัสดีค่ะ
นี่เดี๋ยวจะมาช่วยให้อาหารหมูนะ ก็เมื่อกี้เนี่ยเราเจอรถซาลาเปาเนี่ย ขึ้นไปข้างบนนะเดี๋ยวผมก็จะซื้อพวกขนมจีบซาลาเปาเนี่ยให้น้องทานด้วยนะคะผมก็จะไปฝาก ไปฝากป้าบัวนะเดี๋ยวป้าบัวแล้วก็ ป้าเคนเนี่ยกินซาลาเปาหมูไม่ได้นะ ก็จะฝากป้าบัวแล้วก็ เดี๋ยวผมเนี่ยก็จะฝาก น้องข้าวโพดแล้วก็ น้องมอสด้วยนะคะผมซื้อไปฝากนะ บรรยากาศดีมากพี่ๆนะ บรรยากาศที่บ้านผมนะครับ ฝนก็จะปล่อยๆนะครับ นี่ เรียกเรียกเรียกกลัว เนื้อกูเลยชอบลืม เนื้อกูเลย <laughs> รี ฝนเริ่มมาปล่อยๆนะ เดี๋ยวผมขออนุญาตสั่งซาลาเปาก่อนนะครับผม เรียบร้อยนะครับผม ก็ช่วงเย็นจะให้เป็นแค่สองตักนะครับผม นี่ใส่กระป๋องสองตักนะ ช่วงเช้าหมูช่วงประมาณสี่สิบห้าสิบโลเนี่ยก็จะให้ประมาณสองช่วงนะช่วงเช้ากับช่วงเย็นนะครับผม โยนน้องเบลเออน้องฟ้าใส น้องนี่อยู่ดาวดาวคาเลยสะใส่รวมใส่รวมกันได้เลยนะ เดี๋ยว พองไปเยอะ เอามันนี่เยอะเกินลองเลย เยอะพองไปเยอะพองไหนข้อ พองเยอะไหนข้อเออ เออ เออ เรือทั้งเรานะ เดี๋ยวผมก็จะตั้งกล้องนะเดี๋ยวช่วยน้องฟ้าใสแบกไปนะครับผม เพื่อเขาอะ เรียกเพื่อเขา เดี๋ยวเดี๋ยวพี่แบกเองวางไว้นั่นแหละ เดี๋ยวพี่แบกเอง มันหนักอยู่นะ เรียกมาเขาก็จะเยอะจ้ะ มาน้องฟ้าใสให้อาหารหมูครับนะ มีพี่พี เอฟ ซี หลายท่านนะคิดถึงน้องฟ้าใสนะ เดี๋ยวเราต้องใส่น้ำก่อน ไหน ไหน เดี๋ยวทองเดี๋ยวว่าเอานี่ใส่ทองเดี๋ยว อ่า ทองนะคะทองนะคะ
อืม
เออ ไม่อะน้ำไม่เจ้าเพื่อไปก่อน เอามือคนคนน้ำก่อน ไอ้ โอ้ยคนคนเลย บายดีอ่ะ อืมเนี่ย มาเดี๋ยวเรามาล้างมือกัน เฮ้ยชิคว่าวะพี่ช่วยชิคว่าเดี๋ยว เรียกเอาบอมบอมเรียก ให้พี่ลองเรียก ผสมเสร็จแล้วนะครับผมก็จะขยำขยำให้เข้ากันหน่อยนะ นี่ นี่เป็นน้ำล้างมือนะ ไม่อ่ะ
อืม
เรียบร้อยนะ นี่ ช่วงนี้เป็นไงบ้างน้องฟ้าใส อยู่กับ
สบายดีค่ะ
สบายดีนะโตเป็นสาวแล้วนะ แล้วอ่านหนังสือคล่องยัง
คล่องแล้วค่ะ
ใช่ไหม
อืม
อืมโตเป็นสาวแล้วนะ เดี๋ยว เสื้อลืมเสื้อไว้นะไปเดี๋ยวเราไป อ่ามันมีขนมที่ พี เอฟ ซี น่ะฝากมาด้วยนะเป็นเอ่อกล้วยฉาบนะน้องฟ้าใส
ค่ะ
อ่าน่าจะฝากมา ไม่รู้ว่า พี เอฟ ซี ท่านไหนนะน่าจะฝากมาให้เด็กๆทานนะเดี๋ยว อ่าผมเนี่ยก็จะแบ่งจ่ายให้เด็กๆทานนะคะผมเป็นกล้วยฉาบ กล้วยฉาบที่อ่า พี่แฝดเนี่ยเขาฝากมานะเขาบอกว่าพี่ เอฟ ซี เนี่ยฝากมาให้ทานนะคะผม เป็น